สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับสินค้าเข้ามาอยู่ สองสาม ตัวนะครับก็เลยหยิบยกมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับทุกๆเช้านะครับเช้านี้เป็นเช้าวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็น Power Amp สี่ Channel ครับที่หยิบยกมารีวิววันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับยอดนิยมนะครับเป็น Power Amp นำเข้านะครับ ดี เอช เค นะครับสำหรับตัวนี้ ซี ดี ดี เค สี่จุดเก้า นะครับเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจ หรือว่ายังมองหา Power Amp สวยๆนะครับมือสองราคาถูกๆราคาบ้านๆนะครับตัวนี้มือหนึ่งราคาก็สูงอยู่นะครับสำหรับตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับสภาพสวยงามเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของเอ่อด้าน หลังแล้วก็ภายรอบนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้ครับ สภาพโดยรวมนะครับสวยงามนะครับหน้าจอเป็นในส่วนของ แอล อี ดี นะครับสำหรับตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ สวยงามนะครับเป็นคลาส จี ดี นะครับตัวนี้หม้อแปลงนะครับตัวนี้หม้อแปลงนะครับ ความร้อนช้านะครับสำหรับการทำงานนะครับพัดลมระบายอากาศซ้ายขวานะครับด้านหลังนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ดี เอช เค ซี ดี ดี เค สี่จุดเก้า นะครับสำหรับตัวนี้เป็นคลาส ที ดี นะครับภาคจ่ายไฟเป็นระบบหม้อแปลงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาดูในส่วนของกำลังวัตต์กันบ้างนะครับตัวนี้ให้กำลังวัตต์มาแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับกำลังวัตต์นะครับตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับที่ คูณสี่นะครับต่อ channel นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์คูณสี่ ที่สี่โอห์มเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่เอาไปขับสี่คูณสี่นะครับตัวนี้แรงๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะพาชมในส่วนของด้าน body นะครับนะครับสวยงามมากนะครับหม้อแปลงใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับประหยัด ลงไปอีกเยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนที่ได้ไปนะครับถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปในส่วนของแต่ละ step นะครับแต่ละตัวนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับภาค Input นะครับไฟ เอ ซี นะครับไฟ เอ ซี ภาค Input เข้านะครับแล้วก็จะเป็นโหมดนะครับโหมดสเตอริโอนะครับ หน้าจอโหมดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ดี บี นะครับแต่ละเวลาเราเร่งขึ้นนะครับผมเร่งขึ้นก็จะ เป็น สัญญาณแต่ละ ดี บี ดี บี นะครับผมตัวนี้นะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นในส่วนขององศานะครับแต่ละ Channel นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp แรงๆนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ร้านพิเนตออดิโอเอามารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันเช้านี้นะครับ ดี เอช เค นะครับ ดี เค สี่จุดเก้า นะครับในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจครับถัดมาครับจะเป็นในส่วนของทาร์ปนะครับทาร์ปดีเทคนะครับ สามพันหกร้อย ไอ นะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น power amp นะครับแรงๆนะครับของค่ายทาร์ป Audio System เลยทีเดียวนะครับเป็นแอมบริษัทนะครับขนาดเบาๆนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับเบามากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับขนาดน่าจะ หนึ่งจุด ห้า ยู นะครับขออภัยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับ แรงนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับร้านพิเนตออดิโอเปิดให้บริการทุกวันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเอาไปขับเบสแรงๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนของซีรีส์ ดี เทค นะครับก็จะมีหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หนึ่งพันสองร้อย สองพันสี่ นะครับ สามพันหกร้อย แล้วก็ สามพันหกร้อย ไอ นะครับตัวนี้เป็นรุ่น สามพันหกร้อย ไอ นะครับ ฟังก์ชันก็จะ เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับกว่า สามพันหกร้อย ธรรมดานะครับตัวนี้มีตัว ไอ เข้ามานะครับเป็นรุ่นเล็กนะครับกว่าตัว แปดพัน ไอ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแอมยอดนิยมนะครับแต่ก่อนโอ้แพงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับสภาพโดยรวมก็สวยงามนะครับตัวนี้สติกเกอร์ warning อยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับราคา คุยกันได้นะครับหลังไมค์นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอเปิดให้บริการทุกวันนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับด้านหลังนะครับของตัว สามพันหกร้อย ไอ นะครับก็จะมีในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับสองฝั่งนะครับในส่วนของภาค output นะครับออกสู่ลำโพงนะครับสำหรับสาย Speakon นะครับ input ก็จะมีในส่วนของ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับตัวนี้สัญญาณลิงก์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวโหมดนะครับตัวนี้มีให้มา โหมดนะครับผม มีสวิตช์ปิดเปิดให้มานะครับปลั๊กก็จะเป็นในส่วนของเป็นระบบ Speakon นะครับเป็น Speakon นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับในราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ที เอช เค นะครับ ที เอช เค ดี เค สี่จุดเก้า นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของสินค้าอื่นนะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง เฟซบุ๊ก นะครับพิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตรออดิโอครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ